สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูผัดกะเพราเต้าหู้ไข่ครับหลายคนบอกว่าผัดกะเพราไปผัดกับอะไรก็อร่อย Daddy ว่าเรื่องจริงเลยนะครับโดยเฉพาะเต้าหู้ไข่นะครับเราจะนำเต้าหู้ไข่ไปทอดให้กรอบนอกนุ่มในแล้วมาผัดกับซอสกะเพราเผ็ดๆแห้งๆเข้ากันแล้วก็ลงตัวมากๆครับเนื้อเต้าหู้ไข่จะมีความนุ่มๆเด้งๆคลุกกับข้าวสวยร้อนๆแล้วอร่อยสุดยอดไปเลยครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นหมูสับ200 กรัมเต้าหู้ไข่2แท่งแป้งทอดกรอบสำหรับคลุกเต้าหู้ไข่ทอดประมาณ100 กรัม ใบกะเพราประมาณ1ถ้วยปรุงรสด้วยซีอิ๊วดำครึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะซอสปรุงรส1ช้อนโต๊ะซอสหอยนางรม1ช้อนโต๊ะน้ำตาลทราย1ช้อนชาผงปรุงรส1ช้อนชาแล้วก็น้ำเปล่า5ช้อนโต๊ะครับสุดท้ายเป็นพริกแห้งประมาณ15เม็ดแล้วก็กระเทียมจีนประมาณ8กลีบครับข้อมูลส่วนผสมทั้งหมดนี้ Daddy ฝากไว้ให้เพื่อนๆใต้คลิปแล้วนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเราก็มาเตรียมเต้าหู้ไข่กันก่อนนะครับเรานำเต้าหู้ไข่หั่นเป็นชิ้นให้หนาสักนิดนึงนะครับกะว่าประมาณสัก2เซนนะครับเวลาเราไปคลุกกับแป้งทอดเนี่ยตัวเต้าหู้ไข่จะได้ไม่เละครับ พอหั่นเสร็จแล้วเราก็ไปคลุกกับแป้งทอดกรอบเลยนะครับตัวเต้าหู้ไข่เนี่ยจะมีความเปียกอยู่แล้วนะครับเวลาเราไปคลุกกับแป้งเนี่ยมันก็จะเกาะดีแบบนี้เลยครับเสร็จแล้วเราก็เตรียมนำไปทอดได้เลยครับ Daddy ใส่น้ำมันลงไปในกระทะให้เยอะสักนิดนึงนะครับกะว่าให้เต้าหู้เนี่ยมันลอยขึ้นมาได้ครับจากนั้นเราก็เปิดไฟกลางๆนะครับพอน้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่เต้าหู้ลงไปทอดได้เลยครับ เราทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้แป้งมันเซ็ตตัวก่อนนะครับจากนั้นเราก็สามารถคนกลับไปกลับมาได้เลยครับ ทอดกลับไปกลับมาแบบนี้เรื่อยๆจนเต้าหู้เนี่ยเหลืองกรอบเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ ตัวเต้าหู้ก็จะเป็นชิ้นสวยงามแล้วก็ไม่เละแบบนี้ครับเราก็วางพักสะเด็ดน้ำมันทิ้งไว้สักครู่ก่อนนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็นำพริกกับกระเทียมมาโขลกหยาบๆครับ วันนี้จะเป็นเผ็ดกลางๆนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการเผ็ดมากก็สามารถเพิ่มพริกเข้าไปได้ครับ พอโขลกเสร็จแล้วเรามาลงมือผัดกันเลยครับ Daddy ใส่น้ำมันลงในกระทะประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับจากนั้นเราก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนครับพอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วเราจะใส่หมูลงไปรวนให้สุกก่อนครับ Daddy ชอบรวนหมูให้มันมีความหอมก่อนนะครับ พอหมูสุกดีแล้วก็ส่งกลิ่นหอมแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่พริกกับกระเทียมที่เราโขลกลงไปครับ ผัดพริกกระเทียมแล้วก็หมูให้เข้ากันครับ พอเริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็ปรุงรสได้เลยครับ อย่างแรกเราก็ใส่ซอสหอยนางรม ตามด้วยซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส ซีอิ๊วดำเพิ่มสีสันแล้วก็เพิ่มความหอมนะครับ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรส แล้วก็น้ำตาลทรายตัดหวานเล็กน้อยครับ เสร็จแล้ว daddy จะเติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะครับ ตัวน้ำซอสจะได้ไม่แห้งเกินไปครับ จากนั้นเราก็ผัดคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันครับ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราก็ใส่ใบกะเพราลงไปเลยครับ จากนั้นเราก็ผัดใบกะเพราให้ส่งกลิ่นหอมแล้วก็สลดลงสักเล็กน้อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำเต้าหู้ไข่ที่เราทอดเมื่อสักครู่นี้ลงมาคลุกกับซอสกะเพราเลยครับ ผัดคลุกเคล้าอีกสักหน่อยนะครับ ให้ตัวเต้าหู้เนี่ยมันดูดซอสกะเพราเข้าไปก็ถือว่าใช้ได้ครับ เสร็จแล้วเราก็นำไปตักราดใส่ข้าวสวยร้อนๆได้เลยครับ สูตรนี้สามารถนำไปราดข้าวสวยได้2จานเลยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูผัดกะเพราเต้าหู้ไข่ครับ เป็นเมนูผัดกะเพราง่ายๆที่บอกเลยว่าอร่อยไม่แพ้ผัดกะเพราแบบอื่นๆเลยครับ ตัวเต้าหู้ไข่เนี่ยจะมีความนุ่มเด้งเข้ากับซอสกะเพราที่เผ็ดๆร้อนๆมากๆครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ daddy ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ